เตือนไข้หวัดใหญ่ระบาดผู้ป่วยพุ่งกว่า หนึ่งจุดสาม แสนรายใน สอง เดือน กรมควบคุมโรคเปิดเผยสถานการณ์ไข้หวัดใหญ่ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผู้ป่วยสะสม หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ราย เสียชีวิต สิบสอง ราย ภาคเหนือมีอัตราป่วยสูงสุด รองลงมาคือภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ โดยพะเยาเป็นจังหวัดที่มีอัตราป่วยสูงสุดนายแพทย์ภานุมาศ ยานเวชสกุล อธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่า แนวโน้มผู้ป่วยสูงกว่าปีที่ผ่านมาถึง หนึ่งจุดหก เท่า และสูงกว่าค่ามัธยฐานย้อนหลัง ห้า ปี โดยสายพันธุ์ที่พบมากที่สุดคือ เอ เอช วัน เอ็น วัน หรือไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า กลุ่มเสี่ยงที่ควรได้รับวัคซีนป้องกันได้แก่ ผู้สูงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป เด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปี ผู้มีโรคประจำตัว ผู้เป็นโรคอ้วนและหญิงมีครรภ์ทั้งนี้หากมีอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่ควรหยุดพักที่บ้าน สามถึงเจ็ด วัน หากอาการไม่ดีขึ้น เช่น หอบ เหนื่อย ซึมลง ควรรีบพบแพทย์โดยเร็ว